ผมมาข้างนี้แล้วหนูต้องเอาไปข้างนี้ออกเอาข้างนี้มาใช่แล้ว
อืมอืม โอเค
มีความแบบ มีเสน่ห์
รองเท้าเลือกคู่ไหนคัชชู สีดำ
หนูเลือกแล้วไม่สูงมากถ้าเจอตะพีดไม่สูงมากอืม
ฮะเลือกแล้วใช่ไหม
ไม่สูงมากแล้วจะไหวกับชุดไหมก่อน
ไม่ชุดมันพอดีหนูอยู่
อ๋อ
หนูลองละ
เอาเข้าขึ้นรถดีกว่าเนาะ ขึ้นรถไปดีกว่าเนาะกระเป๋าล่ะ จะลองก่อน
ได้มันถือเข้าอยู่แล้วกระเป๋า
ใช่ป่ะ
จริงน้องบ้านมันดูเป็นแบบ
หนีเข้าไป
ราชนีกูลอยู่นะ
เออ
เอิงเอย
งั้นไปขึ้นเลยเนาะ
ไหนลองเอามาเอาขอดูหน่อยมาดูก่อน
ซื้อรถอะไร
รถไหน
ขอยืมรถหน่อยได้ไหมล่ะ
เบนซ์
อะไร
เจอได้ไหมต้น
ทำไมพ่อต้องมาเหวี่ยงใส่หนูอ่ะหนูเป็นหนูลูกพ่อนะ
เมื่อวาน
เอ
อ๋อ
อได้
หกสองหก
เออ
อืม
<laughs> เออ
น่ารัก
บ้า
เหรอ
หวยของหนูเวอร์
โอ้
ซื้อ
พอได้เหรอ
ซื้อรอบแรกแล้วรอบสองไม่ซื้อเอารอบสองแต่ก็ถูกตัวอื่นไง
พี่ลุงบอกได้บ่ายโมงห้าสิบ
ใคร ใครที่ยังไม่ได้